สำหรับท่านที่ออกแบบพื้นที่สวนของท่านให้มีบ่อน้ำธรรมชาติขนาดกว้างใหญ่พอสมควร แล้วในพื้นที่แห่งนั้นรับแสงแดดอย่างเต็มวัน มีแสงแดดเพียงพอต่อการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขา และท่านต้องการไม้ยืนต้นขนาดใหญ่โต ที่สามารถจะเริ่มปลูกจากต้นเล็กๆในฐานะของไม้พุ่มสูง แล้วก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปในบริเวณพื้นที่ริมน้ำนั้น เพื่อที่จะให้เติบโตสูงขึ้นไปเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ขนาดใหญ่ในพื้นที่สวนนั้นด้วยแล้วก็ เจ้าต้นฝาดแดงเป็นต้นไม้ถิ่นที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรา แล้วก็มีคุณสมบัติเพียบพร้อมที่จะปลูกในบริเวณพื้นที่แห่งนั้นครับ และนอกจากนี้เขายังมีคุณงามความดีก็คือการให้ดอกตลอดทั้งปี และดอกนั้นถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็ก แต่มีรูปแบบดอกที่เฉพาะตัวแล้วก็สีสวยสดงดงามมากๆ เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งแน่นอนครับก่อนจะไปหามาปลูก รับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาเสียก่อนที่จะนำมาปลูกในบ้านเรือนของเรานะครับ เราก็เริ่มต้นไปทำความรู้จักก่อนเลยนะครับว่าเขาเป็นต้นไม้ถิ่นที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่แหละแต่ไม่ได้มีแต่เพียงบ้านเราเท่านั้นเนื่องจากว่าเป็นไม้ชายเลนเป็นไม้ชายฝั่งจึงมีการกระจายพันธุ์ไปตามพื้นที่ชายฝั่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาในพม่าในไทยเวียดนามรวมไปถึงตอนใต้ของจีนหรือเกาะไหหลำแล้วก็รวมไปถึงกัมพูชาไล่ลงไปถึงแหลมมาลายูครับในบอร์เนียวในชวาในพื้นที่เกาะสุมาตราสุลาเวสีนิวกินีและก็รวมไปถึงนู่นละครับทางด้านตอนเหนือของออสเตรเลียด้วยนั่นเองสำหรับท่านที่ติดตามมือเย็นอยู่เป็นประจำก่อนหน้านี้ เราเคยนำเสนอคลิปฝาดขาวไปแล้วซึ่งเจ้าฝาดแดงก็เป็นพี่น้องร่วมสกุลเดียวกันกับเจ้าฝาดขาวนั่นเองโดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าฝาดแดงก็คือ Lumnitzera littorea โดยชื่อสกุล Lumnitzera นี้ก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ชาวฮังการีที่มีคุณูปการกับต้นไม้ในสกุลนี้และนอกจากนี้แล้วชื่อชนิด littorea นั้นก็มาจากคำในภาษาละตินซึ่งมีความหมายว่าเติบโตริมทะเลนั่นแสดงถึงพื้นที่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของเจ้าฝาดแดงนั่นเองครับอย่างไรก็ตามจากภาพที่มือเย็นโปรยมาเป็นระยะระยะนั้นเราก็จะพบว่าเจ้าฝาดแดงต้นนี้มีความสูงไม่มากนักจัดเป็นไม้พุ่มสูงว่ามีความสูงประมาณสัก2.50 เมตรถึง3 เมตรโดยประมาณอย่างไรก็ตามในธรรมชาติถ้าหากเราไปพบเจอเขาในต้นที่มีอายุมากๆแล้วก็สามารถจะเจริญเติบโตได้สูงถึง25 เมตรเลยประกอบกับอุปนิสัยในการเจริญเติบโตนั้นก็ไม่ได้เป็นไม้ผลัดใบ ก็คือมีการทิ้งใบพร้อมกันหมดต้น แล้วก็ออกดอกในคราวเดียว แต่ว่าเป็นการทยอยหลุดร่วงกันของใบ แล้วก็ออกดอกอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เราจึงนิยามเขาว่าเป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบนั่นเอง แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ทิ้งใบเลยนะครับ จะมีการทยอยหลุดร่วงของใบอยู่เรื่อยๆ แน่นอนครับ ลักษณะของไม้ evergreen หรือไม้ที่ไม่ผลัดใบอย่างนี้ เราจำเป็นจะต้องเก็บกวาดอยู่เป็นประจำนั่นเอง นี่เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณาประกอบในการที่จะนำต้นไม้ต่างๆ เหล่านั้นมาปลูกในบ้านเรือนนะครับ และด้วยลักษณะของสันฐานของต้น ถ้าหากเราปล่อยให้เขาเจริญเติบโตสูงต่อเนื่องไป ก็มีแนวโน้มที่จะมีลักษณะเป็นเรือนยอดรูปทรง irregular ก็คือเรือนพุ่มนั้นจะจัดออกมาไม่เป็นระเบียบ แต่มีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งเลยครับ จนกลายมาเป็นชื่อสามัญในหลาย ๆ ถิ่นที่ที่เรียกกัน ในที่นี้ก็มาจากสันฐานของลำต้นที่จะมีเปลือกสีน้ำตาลอมดำ นอกจากนี้ก็จะมีการแตกเปลือกร่องตามแนวยาว ด้วยเหตุนี้บางชื่อสามัญก็จะมีเรียกชื่อตรงตัวตามคุณสมบัติของเขาเลยครับว่า Red-Flowered Black Mangrove นั่นเอง ในที่นี้ก็มาจากการที่มีดอกสีแดง แล้วก็คำว่า Black Mangrove เนี้ยก็มาจากการที่เป็นไม้ชายเลนและมีคุณสมบัติของเปลือกที่มีการแตกร่องเป็นแนวยาว แล้วก็มีเปลือกสีดำนั่นเอง เจ้าฝาดแดงเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่มีการแตกพุ่มต่ำพอสมควร แล้วก็จะมีการแตกกิ่งก้านออกไป อย่างไรก็ตามใบที่เราเห็นนั้นเป็นใบเดี่ยว จะมีลักษณะเป็นรูปช้อน แล้วก็มีโคนสอบเข้าหาตัวก้านใบ โดยตัวปลายใบนั้นก็จะเป็นลักษณะปลายใบมน แล้วก็จะมีลักษณะหยักเบ้าเข้าเล็กน้อย ตัวขอบใบเรียบ ถ้าหากเราจับดูตัวเนื้อใบเนี่ยก็จะหนาเป็นพิเศษเลยครับ แล้วก็ผิวใบมันด้านล่างจะมีสี drop ลงเล็กน้อย ลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตัวใบนั้นจะไปกระจุกอยู่บริเวณปลายกิ่งต่างๆ ก็จึงทำให้เมื่อเรามองเข้าไปในทรงพุ่มเนี่ยเราก็จะเห็นตัวทรงพุ่มของเขามีกิ่งก้านแทงออกมา แล้วก็จะมีใบที่กระจัดกระจายอยู่ตามทรงพุ่มนั่นเองครับ ก็จึงเห็นทรวดทรงองค์เอว หรือการแตกกิ่งก้านสาขาของเขา ไปพร้อมๆ กับการแตกใบบริเวณปลายยอด รวมไปถึงการออกดอกบริเวณปลายยอด และช่อดอกนี้ก็จะมีลักษณะเป็นช่อกระจุก ซึ่งจะอุดมไปด้วยดอกย่อยจำนวนเยอะมากๆ ซึ่งจะมีกลีบดอกสีแดงกระจุกอยู่ แล้วก็มีเกสรตัวผู้จำนวนเยอะมากเลยนะครับ ที่โผล่พ้นขึ้นมาก็จึงสร้างความสวยงามทั้งกลีบเลี้ยงที่มีสีเขียว กลีบดอกที่จะมีลักษณะเป็นสีแดงสด แล้วก็ตัวปลายของเกสรตัวผู้นั้นจะมีสีเหลืองก็ตัดไปด้วยกันดีมากๆ ยิ่งถ้าออกดอกเต็มต้นแล้วก็ยิ่งสวยสดงดงามอย่างยิ่งเลยครับ และด้วยคุณสมบัติอย่างหนึ่งถ้าหากเราปลูกเขาไว้ในพื้นที่ริมน้ำคุณลักษณะอย่างหนึ่งของพื้นน้ำในการที่เราออกแบบตกแต่งสวน เขาจะทำหน้าที่เป็นพื้นกระจกหรือสร้าง reflection ให้กับตัวต้นไม้หรือทิวทัศน์ที่อยู่โดยรอบของเขาได้ดีมากๆ ด้วยเหตุนี้เองถ้าหากเราปลูกเจ้าฝาดแดงลงไปในพื้นที่ริมน้ำภาพสะท้อนเราก็จะเห็นเจ้า ต้นฝาดแดงนั้นดูสวยสดงดงามมากขึ้นเพราะว่ามีฝาดแดงที่ตั้งอยู่บนพื้นดินแล้วก็มีฝาดแดงอีกต้นหนึ่งที่ตกกระทบลงไปบนพื้นน้ำนั่นเองครับมือเย็นอวยคุณงามความดีของเจ้าฝาดแดงมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับเพื่อเชิญชวนให้ทุกท่านได้หามาปลูกกันอย่างไรก็ตามก่อนจะนำมาปลูกนั้นสำรวจตรวจสอบก่อนว่าบ้านเรามีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันหรือไม่หรือถ้าจะย่อหย่อนลงมาก็ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงต่อวันทั้งนี้แสงแดดเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของฝาดแดงมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นพยายามให้มีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุดสำหรับตำแหน่งแห่งที่ในการปลูกจะปลูกลงบริเวณพื้นที่ริมน้ำข้างตลิ่งก็ได้หรือเราจะปลูกในดินปลูกลงในกระถางโดยตรงก็ได้โดยที่ในกระถางนั้นไม่ใช่ดินเหนียวแล้วก็เป็นดินร่วนปลูกอย่างนั้นก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะปลูกลงในดินเหนียวแล้วก็ขังน้ำไว้ในอ่างนั้นก็สามารถจะปลูกเจ้าฝาดแดงได้เช่นเดียวกันครับเป็นต้นไม้ที่สามารถจะปลูกในพื้นที่ได้อย่างหลากหลายมากๆเลยด้วยเหตุนี้เราจะปรุงดินโดยใช้ดินเดิมในบริเวณที่เราจะปลูกลงไปเอาขึ้นมาแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอีกหนึ่งส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกก็ได้หรือจะปลูกลงในดินเหนียวปลูกลงในอ่างแล้วก็ขังน้ำไว้แล้วก็ปลูกฝาดแดงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับด้วยรูปแบบของการปลูกนี้เองจึงทำให้การดูแลรักษาก็จะแตกต่างกันไปถ้าเราปลูกในพื้นที่ริมน้ำติดน้ำเลยแล้วก็รวมไปถึงปลูกในอ่างที่ขังน้ำไว้การให้น้ำก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงมือทำในทุกๆวันแต่ถ้าท่านปลูกลงในดินซึ่งพูนเนินดินไว้หรือปลูกในกระถางที่ไม่ได้มีการขังน้ำไว้การให้น้ำทุกวันต่อเนื่องไปเป็นเรื่องที่ดีเลยครับเพราะน้ำจะสนับสนุนการเจริญเติบโตของฝาดแดงที่เราชื่นชอบนั่นเองรวมไปถึงการให้ปุ๋ยก็แตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันครับถ้าหากท่านปลูกลงไปในอ่างก็แนะนำว่าให้ใช้ปุ๋ยบัวในการกดลงไปบริเวณทั้ง4มุมของกระถางนั้นก็จะทำให้ธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตของฝาดแดงได้นั่นเองหรือถ้าปลูกลงไปในดินแห้งๆและมีการรดน้ำทุกวันแล้วก็แนะนำให้ใช้ปุ๋ยคอกโรยลงไปบริเวณที่โคนต้นก็จะทำให้มีธาตุอาหารในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าต้นฝาดแดงของเราแล้วก็รวมไปถึงทำให้โครงสร้างของดินดีด้วยนั่นเองครับเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนั้นก็จะมีแนวโน้มที่จะมีการทิ้งกิ่งให้แห้งบ้างนะครับเราก็อาศัยตามเข้าไปตัดกิ่งเหล่านั้นออกแล้วก็รวมไปถึงเมื่อเขาเจริญเติบโตชูดขึ้นไปในระยะหนึ่งแล้วเราต้องการที่จะเดินเข้าไปใช้ภายใต้ทรงพุ่มของเขาก็สามารถจะตัดแต่งกิ่งให้ตัวทรงต้นนั้นเปล่าหรือโล่งขึ้นเพื่อให้ในระยะที่เราสามารถจะเดินเข้าไปใช้สอยนั้นไม่มีกิ่งระหัวของเราเดินเข้าไปใช้ในพื้นที่นั้นได้อย่างปลอดภัยก็เล็มกิ่งเหล่านั้นออกนะครับ นอกจากนี้เรื่องของโรคและแมลงเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ย่านบ้านเรามีโรคและแมลงศัตรูนั้นพอสมควรเลยครับแต่ไม่ถึงกับทำให้ล้มหายตายไปได้ง่ายๆยกเว้นเสียแต่ว่ามีการระบาดของโรคและแมลงอย่างหนักหน่วงแล้วตัวเขาเองก็อยู่ในสภาพพื้นที่ต่างๆเหล่านั้นด้วยเราก็แก้ไขตามอาการที่เกิดขึ้นนะครับถ้าหากมีแมลงปากดูดอย่างเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเข้าทำลายถ้ามีปริมาณไม่มากก็อาศัยการตัดแต่งกิ่งนำเขาออกไป แล้วก็เผาทิ้งทำลายก็เป็นเรื่องที่ดีเลย หรือจะใช้ชีวภัณฑ์อย่างบูริน แล้วก็เมทาสารผสมน้ำฉีดพ่นลงไปในช่วงระยะเวลาเย็นให้ทั่วทรงพุ่มเลยนะครับ เจ้าบูรินแล้วก็เมทาสารจะตามเข้าไปจัดการกับแมลงปากดูดที่สร้างปัญหาของฝาดแดงของเราได้ดีมากๆเลยทำให้เจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเหล่านั้นล้มหายตายไปในที่สุดครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าหากสวนของท่านมีพื้นที่บ่อน้ำและต้องการสร้างความสวยสดงดงามของริมตลิ่งนั้น โดยมีต้นไม้ขนาดไม่ใหญ่โตมากนัก หรือจะปล่อยให้เขาเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ในอนาคต และนอกจากนั้นก็สร้างความร่มรื่นจากตัวพุ่มใบของเขารวมไปถึงตัวดอกที่มีสีแดงสดมากๆ ประดับตกแต่งในพื้นที่นั้นสร้างความน่าสนใจของสวนของเราได้ดีมากๆเลย และที่สำคัญก็คือเป็นไม้ถิ่นบ้านเราดูแลรักษาไม่ยากแต่ประการใดเลย ไปหามาปลูกกันนะครับ และอย่าลืมว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้น แล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค และก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเรา ให้เราต้องเป็นกังวลต่อสวัสดิภาพของตัวเราลูกของเรา สัตว์เลี้ยงของเรา และก็รวมไปถึงระบบนิเวศที่เรารักด้วยนะครับ ถ้าท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย แล้วก็รวมไปถึงการแอดไลน์เพื่อพูดคุยกับทีมแอดมินของ Apply Chem ประเทศไทย แล้วก็สามารถจะสั่งซื้อในช่องทางนั้น โดยช่องทางนี้จัดส่งได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับท่านที่รู้ตัวแล้วว่าท่านรักและชื่นชอบต้นไม้ มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ มือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆ การปลูกเลี้ยงต้นไม้ อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆเราผลิตคลิปอย่างนี้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหลาย ๆ ตอนเลยครับ เชิญชวนท่านได้กดติดตามไว้นะครับแต่ตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเคมประเทศไทยรวมไปถึงฝาดแดงลาไปแล้วนะครับ พบกันตอนต่อไปครับ ท่านที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะปลูกฝาดแดง อยู่ใกล้พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลต้นฝาดแดงที่สวยงามต้นนี้มือเย็นถ่ายทำที่สวนดุสิตอรุณเซ็นทรัลพาร์คแถวพระราม 4 นะครับ ไปดูต้นเป็นๆแล้วก็ไปดูสวนสวยๆแห่งนี้ซะก่อน แล้วก็ตัดสินใจนำฝาดแดงมาปลูกกันนะครับ